อัสสลามุอะลัยกุมจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาผัดเผ็ดปลากระเบนกันนะคะ ผัดเผ็ดปลากระเบนใบกะเพราค่ะ เตรียมทำปลากระเบนล้างให้สะอาดนะจ๊ะ แล้วเราก็มาเก็บใบกะเพรากันจ้า ได้ใบกะเพราแล้วเราก็เก็บใบมะกรูดนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วข้าวคั่วจ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ทุบกระเทียมเจียวเลยจ้า เจียวพอหอมนะคะ ใส่เครื่องแกงจ้า เครื่องแกงพริก เครื่องแกงคั่วกลิ้ง คั่วเผ็ดจ้า แล้วก็ตามด้วยเคยเล็กน้อยนะคะ ใส่เคยแล้วเราก็คนให้เข้ากันแล้วเราก็ใส่ปลาจ้า ตามด้วยน้ำเล็กน้อยจ้า กันปลาติดกระทะนะคะ แล้วก็ผัดให้พอสุกค่ะ ผัดให้พอสุกนะจ้า ผัดเบาๆนะคะ เดี๋ยวปลามันเนื้อมันเละหมด ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยจ้า
น้องก็จะมาอ้อนน้ำมันน้องหาทางเลยไม่ได้น้องก็เลยมาอ้อน
แล้วผัดให้พอสุกนะจ๊ะ ผัดพอสุกแล้วเราก็ใส่ใบหมาก ใบมะกรูดกับใบกะเพราที่เราได้เตรียมรอไว้แล้วจ้า เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ปิดแก๊สจ้า ปิดแก๊สแล้วตักข้าวรอได้เลยจ้า ผัดเผ็ดปลากระเบนใบกะเพรานะคะ ว่าร้อยจ้า ร้อยมากเลยจ้า